ขอต้อนรับทุกท่าน สู่รั้วสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระนอง อาณาจักรแห่งการเรียนรู้ ด้วยความยินดียิ่ง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระนอง ขอนำเสนอผลการดำเนินงานส่งเสริมการเรียนรู้ในรอบเดือนที่ผ่านมา สรุปได้ดังนี้
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระนอง ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา นำโดยนางเนียนาจำเนียร ผู้อำนวยการสำนักงานสกรจังหวัดระนอง และบุคลากรในสังกัด ได้เข้าร่วมการจัดกิจกรรมภายในงานฉลองสมโภชผ้ากฐินพระราชทานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกระบี่ ณ ลานพระอาทิตย์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ทั้งนี้บุคลากรและสถานศึกษาในสังกัด ร่วมกันจัดกิจกรรมภายในบูธของหน่วยงาน ได้แก่ การทำส้มตำประเภทต่างๆ ซึ่งดูแลรับผิดชอบโดยสำนักงานสกรจังหวัดระนอง และการนำเสนอเมนูเอาใจสายแซ่บ ผลไม้คลุกน้ำปลาหวานแสนอร่อย ของสกรอำเภอเมืองระนอง และการเชิญชิมซาลาเปาทับหลี ของดีของขึ้นชื่ออำเภอกระบุรี ตำนานซาลาเปาจังหวัดระนอง ซึ่งมาจัดแจกภายในงาน โดยการจัดกิจกรรมดังกล่าว ได้รับคำชมและเสียงตอบรับจากแขกภายในงานอย่างล้นหลาม ทั้งวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการสกรจังหวัดระนอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สถานศึกษาในสังกัด ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมในการเดินขบวน อัญเชิญผ้ากฐินพระราชทาน และงานพิธีถวายผ้ากฐินพระราชทานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดแก้วโกวราราม พระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ และมอบหมายให้หัวหน้างานพื้นฐานระดับจังหวัด ระดับอำเภอและครูผู้สอน เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการจัดการเรียนการสอน โดยสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคใต้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรม บี พี สมิหลาบีช อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา วันที่ สิบสามถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางนยนาจำเนียร ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ จังหวัดระนอง ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด โครงการฝึกอบรมเครือข่ายหมู่บ้านชุมชนร่วมใจ ต้านภัยยาเสพติด พศ สองพันห้า
ร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายประกาศิต พรประสิทธิ์ นายอำเภอเมืองระนอง เป็นประธานในพิธี ซึ่งนักศึกษาในสถานศึกษาในสังกัด ทั้ง ห้า อำเภอ เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อย คน โดยมีระยะเวลาการจัดกิจกรรมจำนวน สาม วัน สอง คืน ณ กองร้อยอาสารักษาดินแดน จังหวัดระนองที่ หนึ่ง อำเภอเมืองระนอง ทั้งนี้ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระนอง ได้ร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้ แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ในหัวข้อการแนะแนวการศึกษาต่อในกรณีต่างๆ อาทิเช่น ช่องทางการศึกษาต่อของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ช่องทางการเรียนต่อมหาวิทยาลัย การศึกษาต่อสายอาชีพ และการสร้างรายได้ในอนาคต เป็นต้น
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสุขสำราญ ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา นำโดยนายอุเทรนน้อยแผลง ครูรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรอำเภอสุขสำราญ จัดโครงการเสริมสร้างความรู้ ผู้เรียนในการจัดการเรียนรู้ เพื่อคุณวุฒิตามระดับ และประถมนิเทศนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มเป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ซึ่งจัดขึ้น ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลกำพวน อำเภอสุขสำราญ อีกทั้งจัดโครงการพัฒนาบุคลากร การศึกษาดูงานด้านการบริหารจัดการ ส่งเสริมการเรียนรู้ในสถานศึกษา สำนักงานสกรจังหวัดกระบี่ และจังหวัดพังงา ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สกรอำเภอตะกั่วป่า และสกรอำเภอปลายพระยา รวมถึงสกรอำเภอเมืองกระบี่ และสำนักงานสกรจังหวัดกระบี่ เป็นต้น และมอบหมายให้สกรตำบลในสังกัด พบกลุ่มนักศึกษา เรียนรู้เกี่ยวกับวันสำคัญ วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า และมอบหมายงานรายวิชาวิทยาศาสตร์ และจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ทำความสะอาดสถานที่พบกลุ่ม ซึ่งจัดขึ้น ณ พื้นที่ตำบลกำพวน และตำบลนาคา อำเภอสุขสำราญ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกะเปอร์ ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา นำโดยนายวีรพันธ์สุทธิเพชร ผู้อำนวยการสกรอำเภอกะเปอร์ จัดโครงการอบรมให้ความรู้ การจัดการเรียนการสอน สู่รั้วสกรอำเภอกะเปอร์ ณ ศาลาประชาคมอำเภอกะเปอร์ ตำบลกะเปอร์ และ มอบหมายให้ครูกศน.ตำบล ร่วมกับบรรณารักษ์ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชน ริมน้ำ คู คลอง เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันสำคัญของชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดขึ้น ณ วัดตะเคียนงาม ตำบลบางหิน อำเภอกะเปอร์ อีกทั้งมอบหมายให้บรรณารักษ์ ห้องสมุดประชาชนอำเภอกะเปอร์ ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ ภายในห้องสมุดประชาชนอำเภอกะเปอร์ โดยมีกิจกรรมเช่น การทำกระทงแฟนซี จากอาหารปลา เป็นต้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอละอุ่น ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา นำโดยนางสาวคริสตัชนันกาญจนานนท์ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอละอุ่น มอบหมายให้นางสาวธีรนุชจารุกิติวรากุล ครูผู้ช่วย เข้าร่วมโครงการประชุมปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้านการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ตามมาตรฐานตำแหน่ง เพื่อพัฒนาทักษะของผู้เรียน ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางสาวอภิมุขศรีสมัย ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคใต้ เป็นผู้มอบวุฒิบัตร และกล่าวปิดโครงการ ซึ่งโครงการดังกล่าวจัดขึ้นณโรงแรมหันษาเจบี อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และมอบหมายให้บรรณารักษ์จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้เนื่องในวันสำคัญกับประเพณีลอยกระทง สืบสานวัฒนธรรมไทย โดยการจัดบอร์ดนิทรรศการความรู้ วิธีการทำกระทงในรูปแบบต่างๆ และยังมีกิจกรรมการประดิษฐ์กระทงจากใบตอง กระทงอาหารปลา ให้แก่นักศึกษาและผู้ใช้บริการ รวมถึงบุคลากรสกร.อำเภอละอุ่นซึ่งจัดขึ้นณห้องสมุดประชาชนอำเภอละอุ่น อีกทั้งเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาระดับจังหวัด เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ซึ่งได้เข้าร่วมการบำเพ็ญประโยชน์ และร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ซึ่งจัดขึ้นณที่ว่าการอำเภอละอุ่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองระนอง ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา นำโดยนางสาววาสนาพรหมบางยวน ผู้อำนวยการสกรอำเภอเมืองระนอง พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสรณ์ รัชกาลที่ หก สนามกีฬากลางจังหวัดระนอง โดยมีว่าที่ร้อยตรีกฤติภพรอดดอน ปลัดจังหวัดระนอง เป็นประธานในพิธี ทั้งนี้ผู้บริหารและบุคลากรสกรอำเภอเมืองระนอง ได้เข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เก็บขยะบริเวณสนามกีฬากลางจังหวัดระนอง ให้มีความสวยงามสะอาดตา กลุ่มงานการศึกษาตามอัธยาศัย โดยห้องสมุดประชาชนจังหวัดระนอง และห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดระนอง ร่วมกับครูกศน.ตำบลปากน้ำ จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ณ โรงเรียนเกาะสินไห ตำบลปากน้ำ โดยมีกิจกรรมเช่น การบริจาคหนังสือให้กับโรงเรียน การทำสร้อยข้อมือแฟนซี การแจกพิมเสนปันสุข และการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายในห้องสมุดประชาชน ร่วมกับครูกศน.ตำบล ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดระนอง โดยมีกิจกรรมศึกษาประวัติศาสตร์สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และการทำแบบทดสอบความรู้เพื่อรับเกียรติบัตร กิจกรรมเกมคาฮูท เรื่องรอบรู้เรื่องราวจังหวัดระนอง เป็นต้น และจัดโครงการพัฒนาบุคลากร การจัดทำคู่มือสถานศึกษา และการใช้คู่มือหลักสูตรไทยเมียนมา ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดขึ้นณโรงแรมเดอะกาล่าโฮเทลระนอง ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากนางสาวณัฐกฤตาทับทิม ครูชำนาญการ สกร.อำเภอหัวหิน มาเป็นวิทยากรในครั้งนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกระบุรี ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา นำโดยนางนิพาพุ่มกะเนา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอกระบุรี มอบหมายให้บุคลากรสกร.อำเภอกระบุรี ศึกษาดูงานโครงการพัฒนาบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกระบุรี เพื่อขับเคลื่อนการส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พฤศจิกายน สองพั
พันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกระบี่ และห้องสมุดประชาชนจังหวัดกระบี่ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนางานต่อไป อีกทั้งมอบหมายให้ครูกศนตำบล บรรณารักษ์ และลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน สกรอำเภอกระบุรี เข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ ลูกเสือช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ทำดี ทำได้ ทำทันที เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อการศึกษาและกิจการลูกเสือของประเทศไทย และแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อพระบิดาแห่งการลูกเสือไทย โดยช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่ ณ บริเวณอาคารสถานที่ของโรงเรียนบ้านสองแพรก ตำบลลำเลียง ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย และจัดโครงการสร้างความรู้ความเข้าใจ หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นักศึกษาสกรอำเภอกระบุรี ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้ได้รับเกียรติจาก นายประภาสขุนพิทักษ์ นายอำเภอกระบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด และในทั้งนี้ได้มอบวุฒิบัตรและเสื้ออาสาสมัครกศน ให้แก่อาสาสมัครกศนอำเภอกระบุรี และมอบวุฒิบัตรผู้สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ เทศบาลตำบลน้ำจืด อำเภอกระบุรี พวกเราชาวสกรจังหวัดระนอง จะมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ อย่างเต็มกำลังความรู้ความสามารถ เพื่อให้พี่น้องชาวจังหวัดระนอง ที่อยู่นอกระบบโรงเรียน ได้รับโอกาสทางการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิต อย่างเหมาะสมและมีคุณภาพ สมดังเจตนารมณ์ที่ว่า การเรียนรู้และการศึกษา พัฒนาความคิด พัฒนาชีวิต พัฒนาสังคม